สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนวิชาวิทยาศาสตร์นะคะสำหรับชั่วโมงนี้นะคะคุณครูก็จะทบทวนความรู้เดิมนะคะในเรื่องของโครงสร้างของพืชนะคะเราเรียนมาทั้งหมดแล้วนะคะตั้งแต่รากลำต้นใบดอก และผลนะคะสำหรับวันนี้คุณครูจะทบทวนนะคะเด็กๆ เรามาดูโครงสร้างของพืชกันเลยนะคะคุณครูนำรูปภาพและส่วนประกอบของโครงสร้างพืชมาให้นักเรียนดูนะคะโครงสร้างของพืชก็จะประกอบไปด้วย 1 ก็คือ รากใช่ไหมคะดูตามลูกศรนะคะรากภาษาอังกฤษเราเรียกว่า root นะคะ root นะคะก็คือรากนะคะถัดจากรากขึ้นมานะคะอยู่เหนือดินนะคะพ้นจากพื้นดินมาแล้วก็จะเป็นลำต้นนะคะลำต้นภาษาอังกฤษก็คือ stem stem นะคะก็คือลำต้น ถัดจากลำต้นมานะคะก็จะเป็น ใบที่มีสีเขียวๆที่เรามองเห็นตรงนี้นะคะเราเรียกว่าใบนะคะใบภาษาอังกฤษเราเรียกว่า leaf leaf นะคะเด็กๆดูตามลูกศรนะคะต่อมาถัดจากใบนะคะก็จะกลายไปเป็น ดอกเมื่อพืชมีการเจริญเติบโตเต็มที่นะคะพืชก็จะเป็นดอกนะคะกลายไปเป็นดอกนะคะดอกภาษาอังกฤษก็คือ flower flower นะคะ flower แปลว่าดอกนะคะเมื่อดอกเกิดการสืบพันธุ์หรือผสมเกสรแล้วนะคะก็จะกลายมาเป็นผลนะคะดูนะคะ ผลอยู่ตรงไหนคะดูตามลูกศรนะลูกผลภาษาอังกฤษก็คือ fruit นะคะ fruit นะคะ fruit ก็คือ ผลนั่นเองค่ะต่อมาภายในผลนะคะก็จะมี เมล็ดนะคะ ข้างบนสุดเลยนะคะเมล็ดภาษาอังกฤษก็คือ seed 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 ก็คือเมล็ดนั่นเองนะคะนี่คือโครงสร้างหรือส่วนประกอบของพืชนะคะ ดูรายละเอียดของรากกันเลยนะคะ รากนะคะทำหน้าที่ในการดูดน้ำและธาตุอาหารนะคะแล้วก็ยึดลำต้นไม่ให้โค่นล้มนะคะ แล้วรากนะคะยังแบ่งออกเป็น2ชนิดนะคะก็คือ รากอะไรคะ ถูกต้องค่ะรากฝอยนะคะ ต่อมารากชนิดที่2ก็คือ ดูตามรูปภาพนะคะรากอะไรเอ่ย ถูกต้องค่ะก็คือรากแก้วนะคะ ต่อไปค่ะ กอบที่2นะคะถัดจากรากก็คือลำต้นนะคะลำต้น ดูตามรูปภาพนะคะลำต้นก็คือส่วนที่เป็นสีน้ำตาลนี้นะคะเราเรียกว่าลำต้นนะคะลำต้นทำหน้าที่ลำเลียงน้ำเมื่อรากดูดน้ำดูดแร่ธาตุอาหารมาแล้วนะคะน้ำหรือว่าแร่ธาตุก็จะผ่านลำต้นนะคะ ลำต้นทำหน้าที่ลำเลียงน้ำแร่ธาตุไปเลี้ยงส่วนต่างๆของพืช นอกจากนี้แล้วนะคะลำต้นก็ทำหน้าที่ชูกิ่งก้านใบ เพื่อให้ใบได้รับแสงแดดได้อย่างเพียงพอ นะคะ ประกอบที่3นั่นก็คือใบนะคะใบสีเขียวที่เรามองเห็นมาดูส่วนประกอบของใบกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง นะคะ ส่วนแรกเลยก็คือ อะไรคะเรียนมาแล้ว นั่นก็คือก้านใบค่ะแล้วถัดจากก้านใบต่อมาที่เป็นสีเขียวๆทั้งหมดนี้นะคะเราเรียกว่า แผ่นใบค่ะ ต่อมาค่ะที่เป็น ที่อยู่ข้างนอกสุดที่เป็นรอยหยักนะคะเราเรียกว่าขอบใบค่ะ แล้วที่เป็นเส้นอยู่ตรงกลางนะคะเราเรียกว่าเส้นใบค่ะ เรามาดูหน้าที่ของใบนะคะใบทำหน้าที่ในการสร้างอาหารนอกจากสร้างอาหารแล้วนะคะใบยังทำหน้าที่หายใจและคายน้ำนะคะการสร้างอาหารของพืชนะคะจะเกิดขึ้นบริเวณใบนะคะใบของพืชก็เปรียบเสมือนกับห้องครัวที่เอาไว้ทำอาหารเอาไว้สร้างอาหารนะคะทำไมใบถึงสามารถสร้างอาหารได้ก็เพราะว่าใบมีสารสีเขียวนะคะ บริเวณไหนของพืชที่มีสารสีเขียวนะคะเขาก็จะสามารถสร้างอาหารได้แต่นักเรียนเคยสังเกตไหมคะว่าส่วนที่เป็นสีเขียวมากที่สุดของพืชก็คือใบเพราะฉะนั้นใบจะทำหน้าที่หลักเลยก็คือสร้างอาหารนะคะนี่ก็คือหน้าที่ของใบและส่วนประกอบของใบนะคะ มาดูดอกนะคะ ดอกภาษาอังกฤษ flower นะคะมาดูส่วนประกอบของดอกอันนี้คุณครูพูดไปหลายครั้งแล้วนะคะในเรื่องของส่วนประกอบของดอกนักเรียนมาดูนะคะว่านักเรียนจะยังจำได้ไหมเอ่ย นะคะส่วนแรกเลยที่เป็นสีเขียวๆข้างล่างนั่นก็คือ กลีบเลี้ยงนะคะกลีบเลี้ยงจะทำหน้าที่ป้องกันนะคะป้องกันแมลงป้องกันอันตรายไม่ให้มาทำร้ายดอกนะคะส่วนต่อมาก็คือ กลีบดอกนะคะกลีบดอกจะมีสีสันสวยงาม เพื่อที่จะทำหน้าที่ล่อแมลง เพื่อให้แมลงมาช่วยผสมเกสรนั่นเองนะคะ ต่อมาส่วนที่ 3 ก็คือที่เป็นสีส้มๆนะคะ นั่นก็คือเกสรเพศผู้นะคะ เกสรเพศผู้ก็จะทำหน้าที่เป็นอวัยวะในการสืบพันธุ์ของดอกนะคะ ต่อมาส่วนที่ 4 นะคะ ที่อยู่สูงสุดนั่นก็คือ เกสรเพศเมียนะคะ ก็จะเป็นอวัยวะสืบพันธุ์ของเพศเมียนะคะ ภายในเกสรเพศเมียนะคะ คุณครูก็เคยบอกแล้วว่าจะมีรังไข่นะคะ ภายในรังไข่จะมีออวุลเพื่อจะทำหน้าที่ในการกลายไปเป็นผลนะคะ เรามาดูหน้าที่ของดอกนะคะ หน้าที่ของดอกก็จะทำหน้าที่ในการสืบพันธุ์นะคะ มาส่วนสุดท้ายเลยก็คือผลและเมล็ดนะคะ ภาษาอังกฤษก็คือ fruit and seeds นะคะ fruit and seeds นะคะ ผลและเมล็ดนะคะ มาดูส่วนประกอบของผลนะคะ ผลจะมีส่วนประกอบหลักๆอยู่ 3 ส่วนนะคะคุณครูยกตัวอย่างของแอปเปิลนะคะ แอปเปิลที่เป็นสีแดงๆที่เรามองเห็น นั่นเราเรียกว่า เปลือกนะคะ ต่อมาส่วนสีขาวๆที่อยู่ข้างใน อันนี้เราสามารถกินได้รับประทานได้นะคะ นั่นก็คือเนื้อนะคะ เนื้อของผลนะคะ ส่วนสุดท้ายที่เรามองเห็นเป็นจุดสีดำๆ นั่นก็คือเมล็ดนะคะ นี่คือส่วนประกอบหลักๆของผลนะคะ เรามาดูหน้าที่ของผลนะคะ ผลทำหน้าที่ในการห่อหุ้มเมล็ดนะคะ เพราะว่าภายในผลจะมีเมล็ดนะคะ ส่วนหน้าที่ของเมล็ดนะคะ ก็จะทำหน้าที่ในการขยายพันธุ์นะคะ คุณครูเคยยกตัวอย่างไปแล้วว่า ถ้าคุณครูอยากจะปลูก ทุเรียนใช่ไหมคะ คุณครูก็จะต้องนำอะไรคะ นำเมล็ดของทุเรียนไปปลูกใช่ไหมคะ ไปปลูกที่ไหนไปปลูกในดินนะคะ เพราะว่าในดินจะมีน้ำมีแร่ธาตุอาหารทำให้เมล็ดของต้นทุเรียนสามารถงอกขึ้นมาและเจริญเติบโตไปเป็นต้นทุเรียน นะคะ นี่คือหน้าที่ของผลและเมล็ดนะ ทีนี้เรามาทำแบบทดสอบหลังเรียนกันนะคะ คุณครูมีแบบทดสอบมีข้อสอบอยู่ 5 ข้อนะคะ หลังจากที่เราเรียนตั้งแต่ส่วนประกอบของพืชมาแล้ว เรามา ทดสอบความรู้ความจำของเราบ้างนะคะ เด็กๆข้อที่ 1 นะคะ รากของพืชพบได้บริเวณใดนะคะ รากของพืชพบได้บริเวณใดกอไก่ส่วนล่างนะคะ ขอไข่ปลายยอด คอควาย กลางลำต้น ข้อไหนถูกคะเด็กๆ รากของพืชจะอยู่ ถูกต้องค่ะ ก็คืออยู่ส่วนล่างของพืชนั่นเอง อยู่ล่างสุดเลย อยู่ในดินเลยนะคะ ต่อมา รากไม่มีหน้าที่อะไร รากไม่มีหน้าที่อะไร กอไก่ยึดลำต้น รากยึดลำต้นไหมคะ ยึดนะคะ ต่อไปขอไข่ดูดธาตุอาหารจากดินนะคะ ดูดธาตุอาหารจากดิน รากทำหน้าที่ดูดน้ำ ดูดธาตุอาหารใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ใช่หน้าที่ของรากนะคะ ต่อไปคอควาย ชูกิ่งก้านใบ ใช่หน้าที่ของรากไหมคะ ไม่ใช่นะคะ ชูกิ่งก้านใบนั่นก็คือหน้าที่ของ ลำต้นถูกต้องค่ะ เพราะฉะนั้นข้อนี้เราจะตอบ คอควายก็คือชูกิ่งก้านใบ ไม่ใช่หน้าที่ของรากนะคะ ข้อที่ 3 ส่วนใดของพืช เปรียบเสมือนห้องครัวของบ้าน อันนี้คุณครูพูดไปแล้วนะคะ เด็กๆ กอไก่ ดอก ขอไข่ ใบ คอควาย ลำต้น ง่ายๆเลยนะคะ เด็กๆ ส่วนไหนที่เขาทำหน้าที่ในการสร้างอาหาร นั่นแหละค่ะ เปรียบเสมือนห้องครัวของบ้าน เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ ถูกต้องนะคะ เก่งมาก ขอไข่ค่ะ ใบเปรียบเสมือนห้องครัวของบ้านนะคะ ต่อ ค่ะ ดอกของพืชทำหน้าที่อะไร ดอกของพืชทำหน้าที่อะไร กอไก่สืบพันธุ์ ขอไข่ดูดน้ำ คอควายสร้างอาหาร ดอกทำหน้าที่อะไรคะ เก่งมากค่ะ นั่นก็คือสืบพันธุ์นะคะ ถ้าดูดน้ำคือหน้าที่ของ รากนะคะ ถ้าสร้างอาหารนั่นคือหน้าที่ของ ใบ ถูกต้องค่ะ ต่อไปนะคะ ผลของพืชชนิดใด มี1เมล็ดนะคะ ผลของพืชชนิดใดมี1เมล็ดนะคะ ก น้อยหน่า ขอ แก้วมังกร คอ มะม่วงนะคะ ข้อไหนถูกคะ ที่มี1เมล็ดภายในผลมีแค่1เมล็ด น้อยหน่ามีเมล็ดเยอะไหมคะ เยอะนะคะ แก้วมังกรเยอะไหมคะ เยอะนะคะ ส่วนมะม่วงมีแค่1เมล็ดนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นข้อที่ถูกคือคอควายนะคะ ยากไหมคะเด็กๆ ไม่ยากเนาะ เพราะว่าเราเรียนมาหมดแล้ว ถ้านักเรียนจำได้ นักเรียนจะตอบได้ทุกข้อเลยนะคะ วันนี้นะคะคุณครูก็จะมีการบ้านให้นักเรียนนะคะ เป็นการบ้านที่จะทบทวนสิ่งที่เราเรียนมาทั้งหมดนะคะ ใบงานที่นักเรียนเห็นในจอของคุณครูนะคะ จะอยู่หน้าแรกเลยนะคะ อันนี้ให้นักเรียนทำเลยนะคะ แล้วก็ระบายสีให้สวยงาม เขาให้นักเรียนโยงเส้นและเขียนส่วนประกอบของพืชให้ถูกต้อง ตรงไหนคือใบนะคะ ตรงไหนคือดอกนะคะ นักเรียนก็สามารถเลือกคำตอบข้างบนมาเติมได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็มีการบ้านหนึ่งอย่างนะคะ นักเรียนอย่าลืมไปทบทวนเนื้อหาของวันนี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่ในชั่วโมงต่อไปนะคะ เด็กๆ วันนี้สวัสดีค่ะ